สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ถือขู่ได้มื้อนี้ ถือขู่สิไปหาเอาซีนเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังตกพูดพูนอยู่พุ่นมื้อนี้เป็นมื้อบุญบ้านเนาะพี่น้องบุญคันบ้านเฮาฮ้องกะบุญกองเข่าเนาะ เอาซีนบ่ บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยอ่ะฮ้องบุญอีหยังเนาะบุญกองเข่าก็คือเพิ่นสิเก็บข้าวเฮือนหนึ่ง สามสิบโลเนาะพี่น้อง ถ้าจื้อบ่ผิดได้ เก็บข้าวเฮือนหนึ่งสามสิบโลเนาะ ปะได้ไปเบิ่งซีนนำกันพี่น้องว่า เขาสิเฮ็ดพูดแนวใดตกพูดแนวใดเนาะปูนผู้ปะ เอาซีนก็สิติดหนี้เขาไอ้พี่น้องเอ้ยรายจ่ายมันออกหลายอหลี เงินก็ฮอดบ่มีเนาะ มีแต่รายจ่าย ดินที่เขามาจกดินเฮ็ดซอยทางเข้าบ้านก็ยังบ่ทันได้จ่ายพี่น้องเอ้ย ตกหนึ่งเฮือนหนึ่งสองรถ รถ รถละสามแสนกีบสองรถก็หกแสนกีบพู้น บัดนี้ผัดเงินบุญเงินบุญนี่สร้างดอกอันเงินบุญพี่น้องเงินบุญเพิ่นก็เก็บปกติเนาะเฮือนละแสนกีบ รวมแล้วก็พอดีเจ็ดแสนกีบแหละ บัดนี้เงินนั่นเงินนี่ดงดองเขาอีกอุ้ยเสียหลายอย่างมายกมาย่อยเนาะ หาเงินแทบสิบ่ทันพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ โพดโพ นี่ เพิ่นกำลังตกพูดอยู่ จักงัวตัวนี้จักบ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดเนาะแต่คนก็เอาน้ำลายอยู่ นี่น่ะ ช่วยค่อยหาเอาน้ำแม่นางนุ้ย นี่พี่น้อง โอ้ยยันแบบบ่อยากใกล้ปานใดพี่น้องเพราะว่ายันมันติดลิขสิทธิ์เนาะ เพิ่นกำลังอ่าแล่เนื้อ เฮ็ดเป็นพูดๆอยู่
อ่าน้องกินเพียบ
นี่ เพิ่นเฮ็ดพูดละห้าแสนกีบพี่น้อง พูดละห้าแสนกีบ แม่นางนุ้ยกำลังแล่เนื้ออยู่
บ่เมื่อจี้จะเฮือนมึงรอดไปอีสาน
ซีนนะ
มันน่ะมันค่อยมันอันเอ็นมัน
ซีนก็บ่ได้หลายเอ้ยอยู่ขึ้นได้เนาะยังยัง
จริงจริงจริง
โอ้ยแดงแท้ๆ โอ้ย
เขาเลยเลือด
อ้าวตัว
โอ้ยไปเอามาอีกตัวหนึ่งป้ายเพชรกับกินกันนี่นี่นี่
สี่ล้านห้า เออ
ไปเอามาอีกตัวหนึ่งป้ายเอายังลายโตฮะ
หลายคนเนาะ ได้เก้าพูด
คอยบ้าดอกกันนี่เขากินแล้วเขาจะเอาตัวนั้นคนแหละ
เอาตัวหน้ามันก็กินใหม่อีกแล้วนี่
พร้อมแต่กองตัวเองสิเอาดอก
กูเดินตัวกลาง
นี่นี่กูจะเอากองในพิษมึงใส่ละลายรุ่นนี่
มึงอย่าว่ามึงเสียใจมึงตายเด้อ
กอง
ฉะนั้นไปเฮ็ดกองใหม่กูเอาละกองนี่มึงจะพาว้าว
เอากูให้มันใส่ละลายแหละกองนี้ฮะ
แบ่งทันนั่นแหละ
กองนี้อยู่แล้ว
เก้ากอง
เอาของใครของมัน
อย่าแล้วข่อยถือมาแล้วเนี่ยใส่ข่อย
มึงสิไปห่วงให้ยังแนวใส่มึงห่วงแนวใส่ทำแนวกองไอ้เกตพ่น
แต่สิแม่นว่าลูกอีน้ำสู่ บ่น้ำลูกมึงคือไปคือเอี่ยนนี่แหละ
เนี่ยกองยาเกตอยู่ใช้เขาคือมาเอาพูดเขาเจ้านี่
มูเห็นว่ายืนอยู่นี่
นั่นเด้แม่นสามคนเนาะในกองไอ้เกตหยา
เออ
กูสิเอาพูดนี่เด้อกูนั่งใกล้นี่
ในกองส่งเมียเมียน้อยเมียใหญ่มาเนาะ
เอาย้ำมองในเท่า
พูดกูก็ มาปั๊มแม่
โอ้ยให้มันฉ่ำกันค่อยๆมันใหญ่นะ
ว่าเขาปานให้เจ้ากินเจ้าจะหาว่าวเด้อ
จะได้ห้ามเจ้ารีบเด้อบ่
สีแล้วแขวจะไปยำชีน
แถวทางเทิงสิหายไปแล้วจะนอกอะไร
เดี๋ยวปัน ปันบ่ บ่นะ
เทตอนกลางงามนี่เฮ้ยเอาเด้อ
เออของกูเทิงตับเทิงอันนะฮะ กูแน่มาอยู่
จอมก็อีชานมันคือคนละพูด
โอ้ให้มันลายใหญ่ๆ
เออ
แล้วมันคือบังเว้ย
ตกใช้หัวมึงใดใช้หมวกน้องนี่ใช้หมวกน้องนี่
เออเด้อตีกันเด้อเด้อ
เอาให้มันไม่หมวก
อย่าไปตีกันเด้อ
ตีอะไร
หมวกตัวน้อยก็มีในอันฮะ พูดละละพูดละล้าน
กำลังใหญ่
ผ้าที่ถือกันเด้อ
พูดละแสนหาแสน
กำลังใหญ่ขึ้น
เอาที่เอาไข่ฮะ
กูสิจับผ้าพาจะเอาก่อนกู
บ่กินที่ตายเนาะ แข่งกระแตกหักอะไรโอ้ย
เออนั่นนั่นแหละลุงเอ่ย
รู้ว่ามาหมู่ ว่าเพื่อหลายคน
เออ
กายออกนอกได้
มันบ่พอทำนางกองนะบ่ได้แล้ว
เออ
อะไร
นี่ผูกไผ่เอาเด้อ มาปอม เอออย่าไปพี่จะบอกพี่จะเอา
เนาะ
เขาไม่มีบัญชีเด้อ เขาบ่มีบัญชี ยื่นได้บ่ของเขาบ่เอาบัญชี
เยอะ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 
มันมันเฮาบ่ได้เต็มคู่คือมันแสดงว่ามันเอาของเฮาเบิด
เออ ไม่เอาได้เลย
เฮาบ่เต็มเลย กินหมูแหละ
<laughs> เอาแม่นี่กองบักใหญ่นึงนี่ยังยังอยู่นี่
เอาบ่ถามเขาก่อนไหนเอาบ่เอากระยา
เอาได้จ้ะบ่พอ
มึงเอาแล้วพี่อ่ะฮะ
เอาแล้ว
เจ้าคือบ่ใส่แบบนี้
ไม่มีเกลือ
แค่หน้าชาของ
เฮามี
เจ้าปฏิไป
เราเครียดเลย
เอาเขาบ่ทันเอา
ไปใส่ พออยู่หาเงินหาคำมาใส่ขายชีแล้ว
เจ้าแล้วก็เจ้า ได้น้ำ
บ้า
แม่ค่ะ กับอีหลากูก็เอาแน่นอนเลยแม่ค่ะ
ลูกกูถามแต่เรามึง
ตันเทียนี่
ว่าชื่อเรือชอบพูด
นั่น ว่าโอ้มันเหลือว่ามันทันได้เหลือซ้ำค่ะ อ่ะเอาเมื่อบัดนี้
แท้นี่
มันบินเสิร์นอยู่นั่นน่ะได้ห้าห้าห้าได้ห้านกแอ่นพี่น้อง ป่าเฮาก็เมื่อกันปันกันอีกรอบหนึ่งบัดนี้ ก็ไปแบ่งกันอีกจักผู้ละสิเท่าใดเนาะเด้ป้านกแอ่น อ้ายฮะ ปุ้ยลุงเชิญมาหาใกล้ๆนะ <laughs> ป่ะเมื่อก่อนพี่น้องบัดนี้ หาเห็ดอยู่เห็ดกินเนาะหลังจากที่แบ่งกันอีกรอบหนึ่ง